คือพี่อาจจะหลอกเราได้แฟนอาจจะหลอกเราได้ Lazada หลอกเราไม่ได้ ครับ
พูดถึงแคมเปญนี้หน่อยค่ะน้องพีได้มาร่วมกับน้องๆวงบัสด้วย
ครับเป็น3วันติดแล้วค่ะที่พี่ทำงานร่วมกับน้องๆวงบัส ก็ดีใจครับทุกครั้งที่ทำงานกับน้องๆก็รู้สึกว่าน้องๆเขาก็มี energy แบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทำให้พี่รู้สึกว่าแบบเหมือนกลับไปเป็นแบบเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนแบบตอนอยู่แบบบ้านนาดาวอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้กับทาง Lazada และก็วงบัสด้วยครับและก็ยังมี พี่มาร์คด้วยมาร์คภาคินครับผมพี่ปิงปองพี่อ๋องด้วยครับ
แคมเปญนี้ดีคุ้มอะไรยังไงขายของเลยลูก
ครับผมก็ 99 นะครับผมปกติก็จะเริ่มลดกันตั้งแต่เที่ยงคืนแต่ว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนนะครับ2ทุ่มก็คือช็อปได้เลยนะครับผมแล้วก็มีคูปองส่วนลดนะครับ 3,999 ครับ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับผมก็สามารถไปช็อปกันได้เลยที่ Lazada ครับผมการันตีราคาถูกแน่นอนครับ
น้องพีพีเตรียมช็อปอะไรบ้างคะ
พี่นะครับ พี่ก็กดไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับพี่ก็กดทุกวันอยู่แล้วจะ 99 10 10 11 11 เพราะว่าเราอยู่กับ Lazada มานานแล้ว
ทุกแคมเปญต้องมีพี
ทุกแคมเปญ จะลดไม่ลดพี่ก็ซื้อครับ
เอ้ย
นี่
จ่ายตังค์เองด้วยหรือเปล่าคะ
จ่ายตังเองครับ
เอ้ย
แต่ว่าใบกำกับภาษีออกของที่คุณแม่
ว้า มีใคร
แล้วแบบ item ปกติที่กดใน Lazada ที่กดบ่อยๆซ้ำๆอะค่ะจะมีอะไรบ้าง
ส่วนตัวพี่ใช่ไหมครับจริงๆพี่กดทุกอย่างใน Lazada เลยครับอันนี้คือแบบว่าเรื่องจริงเลยคือไม่ว่าจะแบบสั่งน้ำสั่งคือพี่สั่งหมดเลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
ผมเช็ดเท้าคือจริงๆคือเขามีครบทุกอย่างการันตีว่ามีครบทุกอย่างจริงๆครับใน Lazada ที่ซื้อบ่อยๆก็น่าจะเป็น ประมาณนั้นครับผมสบู่แชมพูครับ
ลาซาด้า
พี่ครับในฐานะ Lazada Family พี่พีแบบมี trick อะไรที่แบบอยากจะแชร์กับ ผู้บริโภคอื่นๆไหมเกี่ยวกับ9.9 10.10 แบบเนี้ยโปรของ Lazada
ก็จริงๆโปร Lazada ก็เป็นโปรที่ดีนะครับผมก็มีให้กันทุกๆเดือนเลย 7 7 8 8 9 9 10 10 อย่าง 99 นี้ก็อยากจะชวนทุกคนไปช็อปกันจริงๆครับเพราะว่าเหมือนมันคุ้มจริงๆมันคือส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยมีคูปองลดสูงสุดมีคูปองลดด้วย 3,999 คือไม่ว่าเราจะกดอะไรก็คือลดแบบเยอะมากๆครับผมมันเราก็ลดหลายต่อมากๆแต่ละแบรนด์ก็จะมีโปรโมชั่นของแต่ละแบรนด์อีกที่ให้เก็บคูปองเล่นสนุกกันด้วยครับ
งั้นถามเรื่องอื่นเลยแอบ spoil เมื่อกี้ได้ยินพีพีบอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่อะไรอย่างนี้พอจะแบบ
ครับ
spoil เล็กๆน้อยๆได้ไหมว่าแบบมัน
เล็กๆน้อยๆก็จะเป็นคนใกล้ๆตัวนั่นแหละ
นี่
ไม่ไกลมาก
เออหมายถึงพระเอกมิวสิกเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
อุ้ย
spoil ไปเยอะไปไหมอ่ะ ก็คืองงละ
แต่เราจะได้ฟังช่วงไหนอีกนานไหมคะพี่พี
ก็ใกล้แล้วครับผมก็ช่วงนี้ก็เพลงจริงๆอัดทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับผมรอเหลือถ่าย MV ก็พี่ว่าจริงๆ MV เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะครับเป็น พี่ว่าเป็น MV ที่ เราไม่เคยทำแบบนี้เลยแบบไม่เคยทำแบบนี้เลยแบบไม่เคยทำมาก่อนเลยครับผม
เฮลิคอปเตอร์อาจจะธรรมดาไป พีจะโรยตัวมายังไง
มันมากกว่าเฮลิคอปเตอร์อีกพี่
นี่
แล้ว
18ชั้นค่ะ
จังหวะเพลงจะประมาณไหนอะ
ก็จะเป็นจังหวะใช่ไหมครับ
ใช่ช้าจะเร็วจะสาม
ก็จะเป็นเพลง medium ละกันเพลงฟังง่ายๆครับผมก็จะเป็นเพลงแบบว่าเกี่ยวกับความรัก
อืม
พี่ไม่ค่อยเข้าใจพี่ก็เลยอยากแบบร้องเพลงความรักนิดหน่อย
อืมพระเอกพอจะ spoil อีกนิดได้ไหมคะพี่
ก็บอกไปเลยละกันพี่โอเค
โอเคป่ะ
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้ผมอยากเก็บไว้ให้ทุกคนรอเซอร์ไพรส์มากครับแต่ว่าเป็นคนใกล้ๆนะครับคนใกล้ตัว
ถ้ามากกว่านี้ก็มีหยิกแน่นอน
ใกล้แบบเจอกันทุกวันไหมคะ
ก็เจอกันบ่อยอยู่นะครับ
เอ๊ะ
แล้วก็เห็นบิวกิ้นเพิ่งสัมภาษณ์เมื่อไม่นานเมื่อกี้ว่า
เมื่อ3 วีที่แล้ว
วัน
3 ปีที่แล้ว
ใช่ ว่าพี่นักข่าวถามว่าวันเกิดจะถึงวันเกิดเขาเนี่ยพีพีอาจจะไปเซอร์ไพรส์เขาไหมเขาก็เลยบอกว่าให้มาถามพีพีเอง
อ๋อ
เออ
วันเกิดเขาใช่ไหมครับ8ตุลาคม2542
อ่า
ก็ว่างอยู่ ก็ว่างอยู่ครับผม
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
ใช่บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
บอกว่าไม่เซอร์ไพรส์แต่ถ้าบอกว่าว่างอยู่เฉย
ใช่ ก็ว่างอยู่ครับผมว่างอยู่ก็แบบไม่ได้ทำอะไรช่วงนั้นก็ว่างอยู่หลายอาทิตย์อยู่
อุ้ย
ก็ล็อกว่างมาหลายอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยบิลกิน
เคลียร์คิวเพื่อแบบวันนี้โดยเฉพาะเลยไหมคะน้องพี
ก็เดี๋ยวรอ งงไปหมดแล้วนะ มันจะเซอร์ไพรส์ยังไงเนี่ยคือเซอร์ไพรส์แบบไม่เซอร์ไพรส์ ก็ถ้ามีโอกาสแล้วกันครับผมยังไม่ confirm ยังไม่ confirm
อืม
ครับ
ค่ะน้องพี่ขออนุญาตถามถึงตำนานล่าสุดของคุณบิวกิ้นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หนูมีตำนานอีกแล้วหรอ
เมื่อของคุณบิวกิ้นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คิดเห็นยังไงกับคำว่าบิวกิ้นไม่สะดุดก็สะดุ้ง
ของคุณบิวกินอ๋อโอเคครับ เดินยังสะดุดล้ม
เออ กับสะดุ้งบนเวทีเมื่อวาน
เขาเป็นคนขี้ตกใจง่ายครับเขาเป็นคนแบบว่าแบบนิดๆหน่อยๆเขาจะแบบสะดุ้งตกใจแล้วก็ พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้เขาเสมอในการสะดุ้งและสะดุดครับผม
อ่าเราเป็นกำลังใจยังไงแบบชีวิตเขาต้องมีน้องพีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ถ้าเธอสะดุดฉันจะรับเธอ
เออ
ถ้าเธอสะดุ้งฉันจะหัวเราะเธอก่อนนิดหน่อยแล้วฉันจะช่วยเธอ
แล้วเมื่อวานแบบหัวเราะไหม
ครับ หัวเราะครับ
อย่างที่ให้เห็นคลิปคือเขาตกใจคือเป็น react real ๆของพี่บิวกิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือเขาเป็นอย่างนี้คือเขาก็ตกใจวันหนึ่งก็หลายรอบสะดุดก็หลายรอบ
เออ
สะดุดบ้างตกใจบ้างตกบันไดด้วยล่าสุดก็จะมีตกบันไดนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็จะประมาณนี้หนึ่งวันก็จะทำสะดุดสะดุ้งตกบันได10กว่ารอบครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ให้น้องพีฝากแคมเปญ Lazada ทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Lazada 99เปลี่ยนมาช็อป Lazada นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Lazada นี้ลดสูงสุด 3,000 ลดสูงสุด 3,999 นะครับผมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำฝากด้วยครับ Lazada 99 ครับ